โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเมกาบีนะฮะ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่กันในเกม MANHUNT นะครับผม จากที่เราเล่นเกม Rule of Rose ไปเนาะ เป็นเกมแบบตึงเครียดตึงเครียดใช่ไหมฮะ ก็เรากลับมาในเกมสบายๆ สไตล์วันหยุดกันดีกว่านะฮะ กับ MANHUNT นะฮะ เป็นเกมน่ารักสดใสมุ้งมิ้งของค่าย Rockstar นะครับ ชื่อก็การันตีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกม จี ที เอ เกม Bully นะฮะ แต่ละเกมก็เป็นเกมที่ สดใสไร้มลทินทั้งนั้นเลยนะฮะ อืม ชื่อมันก็ตรงตัวเนาะ Manhunt นะฮะ man ก็ผู้ชายนะ hunt ก็ล่าใช่ไหมแล้วรวมกันเป็นผู้ชายลันลานะครับผมประมาณอย่างนั้นเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมดังที่เคยถูกแบนเพราะว่าความน่ารักสดใสของเขามันเกินไป เห็นไหมเนี่ยมีทั้งคนยิ้มมีทั้งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย น้ำหวานเฮลบูบงเฮลบอยกระจาย หวานเจี๊ยบบอกเลยครับเกมนี้โอ้โห ใครเล่นก็เป็นต้องติดใจครับ ก็เป็นเกมที่เหมาะกับ เด็กเด็กเด็กนะครับเด็ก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 ก็เล่นได้นะครับเด็กๆสักอายุประมาณสี่สิบห้าสิบขึ้นไปนะฮะก็กำลังดี กำลังมีวิจารณญาณในการเล่นนะฮะ โอเคไม่เป็นการพูดพูดพร่ำทำเพลงนะฮะก็เริ่มกันเลยดีกว่า เพลง ขอปรับแสงหน่อยนะฮะ มีให้เลือกแบบคิคุอาโนเนะกับแบบคึกคักนะฮะก็เอาแบบคิคุดีกว่าเราก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะ ง่ายๆสบายๆครับเกมนี้
It looks like this goes all the way to the top. I can't trust anyone, least of all the police, and time's running out.
ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะบาน ปลายไปใหญ่แล้ว ฉันเชื่อใครไม่ได้เลยแม้ แม้แต่ ตำรวจ
I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt.
เวลาใกล้จะหมดลงที ตอนนี้ฉันต้องรวบรวมหลักฐาน เพื่อ
Footage and testimony of a man who was executed by the state five hours ago.
เอ่อเปิดโปงสตาร์สตาร์เวเทอร์ มี มี footage จากของนักโทษที่ถูกประหารไปเมื่อห้าชั่วโมงก่อน
James Earl Cash,
เจมส์เอิร์ลแคช
found guilty and sentenced to death,
ถูกตัดสินประหาร ชีวิต
has been on death row for the past three years and was executed
ถูกตัดสินเมื่อสามปีก่อนแล้ว ก็เพิ่งจะถูกประหารไปเมื่อคืนนี้
last night.
เจมส์ เอิร์ลแคชเป็น
Hey, tough guy, wake up.
พระเอกของเรานะฮะ เฮ้ยไอ้เก๋าตื่นได้แล้วแกยังไม่ตาย ยังหรอกยังไม่ใช่ตอนนี้
Getting a second chance.
แกได้โอกาสที่สองเว้ยในการแก้ตัว
Throw the dice. As far as the world is concerned, you died back in the chamber.
ตราบที่โลกยังกังวลนะเอ่อ
Justice was served.
โลกเหมือนกับกังวลเกี่ยวกับการตายของแกแหละ
Cash is rotting in hell.
แกมันก็ไอ้เน่าในนรกอะไรประมาณนั้น
Friend, friend,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งสติใจเย็นเว้ย
You're probably suffering from shock, and I mean,
แกอาจจะเจ็บปวดจากการช็อกเมื่อกี้
pick up the ear.
แต่ฉันมาช่วยแก เงี่ยหูฟังให้ดีนะ
Go on.
เออมาตรงนี้ดิ
That's better. Now only you can hear me.
อ่าใส่หูฟังครับผม earpiece
And that's the way
แกได้ยินฉันฝ่ายเดียวนะแต่นั่นน่ะเป็นสิ่งที่แกต้องการแหละ
want it, because I'm your only way out of here.
เพราะว่าฉันจะพาแกออกจากที่นี่ได้คนเดียวเท่านั้นประมาณนั้น
Look,
เอ้ยมึงใจเย็นดิวะไอ้หนุ่ม
got an unexpected reprieve. Do exactly as I say,
แกได้รับยกเว้นโทษประหารโดยไม่คาดคิดใช่ไหม
I promise this will be over before the night is out.
ทีนี้ก็ทำตามที่ฉันพูดและฉันสัญญาว่าแกจะรอดก่อนที่จะพ้นคืนนี้ด้วยซ้ำ Born Again เกิดใหม่อีก ครั้งนะครับ
These streets are being patrolled by gangs. They're scum,
ถนนเนี่ย มันถูกตรวจตาโดย
just like you.
แก๊งก็เป็นเศษ
And they're here to hunt you down and cut you up.
สวะเหมือนมึงแหละ พวกเขาจะตามล่าแกแล้วก็สับแกเป็นชิ้นๆฉันพยายามจะแนะนำ
I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own.
แกให้ดีที่สุดนะ
It's up to you.
แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับแกด้วย
Okay, are you ready?
พร้อมไหมกล้องพร้อม
Camera, action.
action อืม เหมือนจับเรามาเล่นหนัง ใช้อาหรอกเพื่อเดิน เออ ผมลืมบอกไปนะ ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้นะเว้ย อ่า สีเหลืองคือเหมือนกับเตือนภัยอะไรอย่างนี้ เคยเล่นภาคสองครับผม ภาคสองก็เป็นเกมฟุ้งฟิ้งเหมือนกัน แต่กับภาคแรกนี่ผมไม่เคยเล่นนะ ถ้าเกิดวิ่ง มันก็จะเป็นสีสีแดงก็มีโอกาสโดนเห็นใช่ไหม โอเค โชว์เลยแม่งงี้ต้องโชว์วิ่ง อือหือ เรามีพื้นมาจากภาคสองอยู่ เปลี่ยนมาเล่นเกมสดใสแบบนี้ก็ดีครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Rule of Rose ผมบอกตรงเครียด เกมมันกดดัน เกมมันไม่ได้กดดันหรอก มันก็มีความน่าเบื่อแต่มันก็สนุก มันสนุกตรงเนื้อหาของมัน แล้วเนื้อหามันยังจบเศร้า ผมไปดูเองเถอะ จบทีผมไม่นี่เลย สีแดงรู้ตัวสีเหลืองไอ้สีส้มก็ตื่นตัว สีเหลือง สีแดงรู้ตัวสีสีส้มสงสัยค่า x สี่เหลี่ยม โอเค พร้อม โห ยิ่งกดค้างไว้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งนี่ครับ ยิ่งกดค้างนานก็ยิ่งจะเพิ่มการฆ่าได้หลากหลายมากขึ้น ด้วยถุงพลาสติกเนี่ยนะ เอาดิ
Go on.
Go on หูยโห
I'll be frank with you.
แม่งทำเป็นเล่นไป
We set that chump up to see if you had what it takes to be our leading man.
แม่ง ฉันใจดีกับ แกนะ
A little audition, if you will.
เอ่อ นั่นไง เมื่อกี้ไอ้คนพูดบอกว่าฉันจะฉันพูดตรงๆกับแกเลยกันนะว่าฉันเหมือนกับฉันอ่ะเอ่อจะทดสอบแกเท่าไหร่ว่าแกมีอะไรดีพอที่จะเป็นนักแสดงนำได้บ้าง เริ่มการออดิชั่นกันได้เลยประมาณนั้นนะครับผม จับเรามาเป็นนักแสดงเว้ยจะบ้ากระมัง แสดงอะไร ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่หนังเว้ยเป็นเรียลลิตี้เนาะเออเออเหมือนเคยเหมือนเคยเจอเรื่องย่อนานแล้ว ซ่อนในเงามืด อี พี นี้ก็ติดตัวเดียวล้วนๆนะ โอเค อะไรวะเนี่ยเลส ถ้าเลสคือรู้ตัวใช่ไหมอยู่ในอันตราย โอเค มา กูพร้อม ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ มาเลย กูไม่กลัวหรอก อึบ นี่ครับ แอบซะเลย แอบเลยกระเทยชอบ มา นี่ใช่ไหม สอดส่อง
Finish him.
Finish him จัดไปอย่าให้เสีย เขาเล่นกันนะฮะ เขาก็ เล่นกันแบบตามภาษาวัยรุ่นเฮฮาเฟี้ยวฟ้าวอย่างเงี้ย
You're warming up our audience nicely.
อืม ไปไปไหนต่อ ไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ย Painkiller ปืนเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ยาฆ่าเชื้อฮะ นี่อะไร
From here on in, we're gonna need some fighting skills to get through the action. We're talking toe-to-toe.
อ๋อทดสอบ fighting skill ของเรา
I know you've got the balls, so just give me the best you've got and you'll deal with this pussy no problem.
แสดงว่า ต้องให้ เราซัดหน้าใคร แน่เลย อืม
The gate will open once I'm done filming here.
มา
You've signed your death warrant.
มาลูกพี่มาเลย พี่ใหญ่ พร้อม ต่อยกด X ใช่ไหม รู้สึกว่าต้องกด R R หนึ่งหรืออะไรล็อกเป้า Pull back left on lock to block L หนึ่ง lock on X ต่อยเบา สี่เหลี่ยมต่อยหนัก มาเลยดีกว่าลูกพี่
I see you, sorry ass.
อย่าช้า อย่าช้า
No pain, no gain.
No pain no gain อืม งั้นมึงโตแน่ ไม่เจ็บปวดไม่เติบโตมึงโตแน่
Come on, guys.
งานนี้มึงโตยาวๆเลย
Jeez, I need a hand over here.
อืม โตไปไม่โกง อืม โตไปไม่ไม่โกงนะ มี save point ครับผม แต่เราไม่ต้องใช้ save point เนาะ <coughs> เพราะว่าเราเล่นในอีมูนะฮะ แต่ใจผมอยากเล่นใน เพย์สองมากเลยอ่ะ มันคลาสสิกผมมีนะ แต่ไม่มีเครื่องอัดเลยดิ อืม ไปไงอ่ะ อ๋อ จุ๊บ เก็บไปก่อน นี่ไม่มีอะไร มีดครับ มีด เฮ้ย ศัตรู ศัตรู
Snuff 'em out.
อืออืม
You're stacking those corpses up like it was Judgment Day.
หยอกล้อกันครับหยอกล้อกัน ไม่มีอะไร ไปไงต่อนะ อันนี้ อุ๊ยเหี้ย
Now just take your time, Cash. I see a few looks around these vans.
โอเคตอนนี้ ทำตัวตามสบายนะแคช มีพวกไอ้โม่ง
Sorry, I should explain.
อยู่แถวเนี้ยสองสามคนแถวแถวรถตู้
Each gang has their,
เออฉันควรจะอธิบาย เนาะกลุ่มพวกเนี้ยมันมีมีอะไรของมันเอง
let's just call it, these guys call themselves the Hoods,
มีของบางอย่างที่มันเรียกว่าของของมันเองแล้วกัน
but none of that should bother you.
กลุ่มเนี้ยมันเรียกตัวเองว่า The Hood นะ
As far as you're concerned,
แต่คุณไม่ต้องกังวลหรอก
they're meat.
พวกมันก็เป็นแค่เหยื่อลุยเลย
Okay, on you go.
ป่ะ เอ้า แม่งบังคับผิดเลยกูก็อ่านไม่ทันนะสิ ไหนดูดิทางไหน เอาเอาอืม
Off medicine's making me drowsy.
เก็บ เก็บอันนี้ก่อนก็ได้วะ
Need a strong cup of joe.
ไหน อืม มา อยู่ไหนลูก เคาะได้ไหมนี่เคาะ เลย
Coming over there, you prick.
เคาะเลยกระเทยชอบ
This is getting old, man. Show yourself.
มึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอวะ สว่างขนาดนี้
If he was here, he's gone now.
มึงมึงหล่อนะเนี่ย
Ice that chump.
ปั๊บ อุ้ย แบบเอาเอาเข็มจิ้มอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มองมองในแง่ดีอย่างนั้นไป ตัวไหนตัวไหน ตัวไหน มา กูรออยู่ ค่อยๆกระดึบไป ปั๊บปั๊บปั๊บปาดาปั๊บปั๊บปาดาปาปั๊บวู้ไปไหนวะ มึงไปไหนเนี่ย กูเคาะขนาดนี้มึงไปไหน เฮ้ยมึงเห็นศพเพื่อนปะวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันเห็นศพ เพื่อนจริงด้วย
How many more of us have to die? Why? Why?
โอ้โหมีการแบบอะไรอาวรเพื่อนนะ why why
Dead end, sucker! The shadows ain't gonna save you!
หายเห็น กูแล้ว
I said use your damn head.
อุ้ยไอ้นี่อืม
Think, man. Think.
มามึงรู้จักกูน้อยไป น้อยไปน้อยไปเยอะมากอืม อืมรู้จักกูน้อยไปไอ้โม่ง ไอ้โม่ง
Don't kill me, man.
Don't kill me อืมเตะหว่างขา โอ้ย ก็ได้เล่นเกมสดใสแบบนี้ก็มีความสุขนะฮะ เกมนี้ก็โดนแบนจากหลายประเทศนั่นแหละเพราะว่าเรื่องความน่ารักของเกมเนื้อหาความน่ารักสดใส กลัวแบบกลัวกลัวกลัว <laughs> กลัวเด็กไม่แข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ฮะเขาก็ต้องแบนเนาะ อืม save point นะฮะ อืม hunter อยู่ในชั้นต่างๆเหรอ มีไหม เฮ้ยมีอะไรเก็บอืม
Okay. There are
โอ เคมีไอ้พวกหัวดอยอยู่แถวทางออก
Exit. Give me some grade A,
เอาเกรด A มาให้ฉันนะและแกก็จะสามารถทะลุประตูไปได้
through the door.
ผมไม่ได้หยาบคายนะครับมันพูดอย่างนี้จริงนะ นี่กูมา ทำคะแนนสอบหรือไงเนี่ยต้องมีเกรดองเกรด A อะไรด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ไหนวะ hunter ไม่เห็นเลย ถุงถุง
Gonna string 'em up and have some fun.
อ๋อเปลี่ยนอาวุธนะฮะกดโอไม่เปลี่ยนหรอก อันนี้น่าจะแมว อู้เฮียเห็นกูแล้ว อุ้ยเห็นก็ก็สัตว์กันดิ ว่าสัตว์แลกกันดิ โอ้โหแลกแลก โอ้โหนี่ถ้าใส่เพลงแบบ Hello Kitty นี่เหมาะเลยเนี่ย เขาน่ารักมากอะเล่นกันน่ารัก
Don't be a gimp.
ตาย ไม่ต้ององค์ต้องแอบมาแล้ว เติมเลือดนะครับ painkiller นะฮะ อ๋อผมนึกว่าเป็นแบบ อุ๊ยเฮีย
Swear he's over here.
I only hope
หนีดิมึงอยู่ทำไมล่ะ เออ ตามมาไหม
Here I come. Yes, I am. Gonna get you.
อุ้ยมันอ้อมมาได้เว้ย เราก็แอบเข้าไปข้างใน แค่เนี้ย มันอยู่ฝั่งไหนวะ นี่ไง ใช่ไหม ชัดเจน
Take
เธอ อืม ป้าบ
This is some of the best snuff I've seen.
ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะ ประตูบานไหนวะ กูยังไม่รู้เรื่องเลย นี่ป่ะ นี่ประตูมึงเหรอ นี่นะประตู ถ้ากูลงไปเป็นไง ไม่ใช่มั้ง ประตูหาอะไรมึง จำได้มันเป็นไฟไม่ใช่เหรอ นี่ไง เกือบแล้วกู เอ้า อะไรมึงเนี่ย เอ้า จบเหรอ ใช้เวลาสิบสามนาที time bonus หนึ่งดาว Style point fitis final score อืม กูงงเลย Are you sure you want to quit? Quit quit อะไรมึง ไม่ ไม่ เออ quit ก็ quit วะเอ้ย เออ กูงง Select scene Born again อ๋อ ไปด่าน ไปด่านต่อไปนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็เป็นเปิดตัว tutorial นะครับ เกมน่ารักสดใสมุ้งมิ้งไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันต่อใน อี พี สองแล้วกันนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ